โบนัสโบนัส
ฉันยังไม่ได้เงินโบนัส
เขาทำงานกันกี่เดือน
เจ้าถิ่นต้องไปก่อนเว้ย
ไม่ต้องกลับบ้าน
ทำงานไปนะครับ
เอาล่ะทุกคนนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฉันเตรียมโบนัสครึ่งปีหลังให้ทุกคนละ
โบนัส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 เย้
เอาล่ะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยไปพบฉันในห้องแล้วกันนะ
ได้ครับบอส
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นี่ จะไปไหนอะ เจ้าถิ่นต้องไปก่อนเว้ย ไป พี่วงครับไปเถอะ
เข้ามาได้ เอาล่ะ ตอนเนี้ยฉันก็เตรียมโบนัสให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะ นี่ของนาย
ขอบคุณมากนะครับบอส
ส่วนนี่ ก็ของนาย
ขอบคุณครับ
เอาล่ะตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ได้เงินโบนัสกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับบอส
บอสคะ ฉันยังไม่ได้เงินโบนัสเลยค่ะ
นี่น้อง น้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับถึงมาทวงโบนัสจากบอสเนี่ย
แต่ว่าฉันยังไม่ได้นี่คะ
เธอทำงานที่เนี่ยยังไม่ถึงเดือน แล้วเธอจะเอาเงินโบนัสและเงินพิเศษจากไหน เธอเคยถามไหมว่าพนักงานที่เนี่ยเขาทำงานกันกี่เดือนกี่ปีถึงได้เงินโบนัสนะ เอาล่ะคนที่ได้เงินโบนัสแล้วไปทานข้าวได้
ครับบอส
ครับบอส
ส่วนเธอ ฉันจะให้เธอเนี่ย ทำโอที
อะไรนะคะ แล้วทำไมต้องให้ดาทำโอทีคนเดียวด้วยล่ะคะ
นี่ แล้วทำไมเธอต้องถามเขาว่าทำไมทำไมเยอะขนาดนี้ เธออย่าลืมนะเธอเป็นลูกจ้างฉัน ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำ และต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุด ฉันจะให้เธอเนี่ยทำโอที ถ้าทำไม่ได้หรือทำไม่เสร็จ ไม่ต้องกลับบ้าน ไปทำงานได้ละ
แล้วทำไม
หยุด ไปทำงาน
ค่ะ
ได้เงินเยอะขนาดเนี้ยเย็นนี้เรากินอะไรดี
ผมว่าร้านปลาเผาดีกว่าครับพี่
เออก็ว่า นี่น้อง เพิ่งทำงานเดือนแรกมาขอโบนัสข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่อย่างพวกเราได้ไง มันจะเกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่กล้าขอหรอกอายคนอื่นเขา เอะ ต้องหน้าด้านขนาดไหนนะถึงกล้าขอแบบนี้เนี่ย นี่น้องเขาให้น้องทำงานที่นี่เนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วดีนะที่เขาไม่ไล่น้องออกอะ น้อง น้องไม่เคยได้ยินหรือไงว่าโบนัสเนี่ยคือสิ่งที่เขาจะให้ ไม่ใช่ สิ่งที่เขาต้องให้ เอา พูดแบบนี้ละได้ยินไหมตอบสิ
ค่ะ
ป้าครับพี่พงษ์เราไปกันเถอะพี่พงษ์บอกนี่ว่าจะเลี้ยงผมอะ
เออใช่ เราไปกันเถอะ วันนี้ขอชิลสักวันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาทำงานต่อแล้วกัน
ครับพี่ไป ส่วนเด็กใหม่อย่างน้องเนี่ย ก็ทำงานไปนะครับ
เนี่ย เธอเก็บกระเป๋ากลับบ้านเนี่ยทำงานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ บอสไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานเลยนะคะ
แล้วเงินเนี่ยเธอได้หรือยัง
เงินอะไรเหรอคะ
ลองเช็คในมือถือเธอดูสิ
บอสคะ บอสบอกว่าฉันมาทำงานยังไม่ถึงเดือน แล้วฉันก็ได้แค่เงินเดือน ไม่ได้เงินโบนัสเหมือนกับคนอื่นเขา แล้วทำไมบอสถึงโอนเงินมาให้ดาล่ะคะ
สำหรับคนอื่นเขารอได้อยู่หรอกตอนสิ้นเดือนอะ แต่สำหรับเธอเนี่ยฉันว่ารอไม่ได้ ฉันถามจริงเถอะ เธอรอได้เหรอ
ฮัลโหลค่ะแม่ ตอนนี้เนี่ยดาได้งานทำแล้วนะคะ
จ้าลูก ได้งานทำก็ดีแล้วล่ะ แล้วเมื่อไหร่ ลูกจะกลับบ้านมาหาพ่อล่ะ
แม่คะ ดาเพิ่งทำงานเองนะ ดายังจัดการทุกอย่างไม่ลงตัวเลย งั้นไว้เดือนหน้าเนี่ย ดาค่อยกลับไปหานะคะ แม่บอกพ่อด้วยนะ ว่าให้ไปหาหมอทุกอาทิตย์ ส่วนเรื่องยาเนี่ย แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวดาจัดการให้ค่ะ
จ้ะ
แม่คะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ดาต้องไปทำงานต่อ แม่คะ ความจริงดาก็อยากกลับบ้านอยู่นะ แต่ดาขอเวลา เก็บเงินเพื่อไปจ่ายค่ายาให้พ่อก่อนนะคะ
เลยค่ะ เงินเดือนของดาเนี่ยออกให้ตรงนะ ส่วนเงินที่เขาทำโอทีเนี่ย จ่ายให้ครบจำนวน ห้ามหักใดๆทั้งสิ้น และห้ามโกงพนักงานเด็ดขาด เข้าใจไหม ฉันได้ยินเธอคุยกับทั้งบ้านนะ ว่าพ่อไม่สบายต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาล ฉันก็เลยออกให้เธอก่อน ส่วนนี้เป็นสมุนไพร ฉันซื้อมาฝาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว
แล้วทำไมบอสถึงทำให้ดาด้วยล่ะคะ
เธอสงสัยอีกแล้วว่าทำไม ฉันเป็นเจ้านายเธอ เธอเป็นลูกจ้างฉัน ฉันซื้อของไปฝาก มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบริษัทของฉันจะเป็นบริษัทเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไร พนักงานทุกคนเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัวนะ เวลาทำงานก็ทำงานอย่างเต็มที่ แต่เวลาคนที่บ้านป่วยเนี่ยก็ควรดูแลอย่างเต็มที่เช่นกัน
บอสเนี่ยใจดีกับดามากเลยนะคะ ดาโชคดีมากเลย ที่ได้มาทำงานที่บริษัทดีๆแบบนี้
เอาล่ะ เนี่ยก็สิ้นเดือนแล้ว แถมไม่พอตรงกับวันหยุดยาวอีก ฉันว่าเธอคงหาตัวกลับบ้านไม่ทันหรอก งั้นขับรถบริษัทกลับบ้านไปหาพ่อแม่นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้ดาก็เกรงใจจะแย่แล้วค่ะ แถมยังเอารถมาให้ดาขับกลับบ้านอีก ดาว่ามันมากเกินไปนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ขับกลับบ้านไปหาพ่อแม่เถอะ เดี๋ยวไม่ทันเอานะ
ดาขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ